สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพง ผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่เหนืออยู่ใต้สุขุสุคนสุหม่องสุบอน สบายดียามแลงพี่น้อง พบพ้อกับช่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อ อากาศเย็นพี่น้องมื้อนี้แต่ว่าบ่ถึงขั้นว่าหนาว สีเย็นๆอยู่มื้อนี้ ยามแลง แม่น้องมิ้นเข้าครัวพี่น้องมื้อนี้ เข้าครัวคือเก่าจักเพิ่นเฮ็ดกินหยังบุพี่น้องไปขึ้นเบิ่งนำกัน ใต้ไผเลยได้ทางเงินมืดแล้ว อึบ อึบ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 อ้าวหนูน้อย
สวัสดีปะลุงกินขนมกันเด้อ
อ้าวกินกับหยังอะนะ
แกงหอย
โย โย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  แม่นคันบ่นะ
ข้างหลังซื้อยุงกัด
ซื้อยุงกัด อิหยังก็คันหลังซื้อยุงกัด
ยังกินข้าวนำกันเด้อป้าลุง สวัสดีพี่น้อง
แม่น้องมิ้นกับครัวพี่น้อง
ข้าวคั่วพี่น้องแกงหอยพี่น้องใส่หมกบวบแล้วก็ผักขม คุณเลิศ
แกงแล้วแหละ
แกงแล้วพี่น้องเลย
อยู่
ใกล้สิสุกแล้ว
ใส่อิหยังเบิดเลย
หอย คนมาจะนอนสูง มีหมกบวบแล้วก็ ผักคุณเลิศผักขมพร้าว
เสียงอกๆเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ คุยเป็นนัวลงพี่น้องมาเนี่ย
เบิ่งในอัน เบิ่งในกล่องมันคือว่าลายเห็นยิบเดียว
เนาะ อันนี้กล่องอีกอีกอีกคือเกินจริงพี่น้องเอ้
คันใส่ลายยังสิลายยันล้นจอง
ย ใส่ละซ้ำใส่ลายจักสิซ้ำได้
อันใส่ลายหน่อยหนึ่ง
อืม ใส่ลายหน่อยหนึ่ง
ปาตก เสียบหมดจอผักเน้นๆ หอยก็บ่เห็นเลย
จากแกงห้อยหรือแกงผักเนี่ย
หมดจอมเลยพี่น้อง แซ่บนัวแน่นอนเลย จะพักกุ้งตู้
ผักนางตู้ลงพี่น้องบัดนี้ เน้นๆพี่น้องเอ้ย ผักหลายขนาด
ฉันชอบกินผัก
แกง ใส่ผักขม หมักบวบน้อยน้ำ ผักนางเลิศพร้อม
น้ำสีละลายหนูน้อยมักสด
อืม
กินกับหนูน้อยต้องตักน้ำรอลูก
อืม
เพราะว่าเพิ่นกินกับน้ำกับข้าว กินข้าวก็กินหลายอยู่กินน้ำก็กินหลายนะ จอกหนึ่งบ่พอได้เผื่อกินข้าวอิ่ม
อืม
ต้องสองโลด อ้าว มาเด้อพี่น้อง ใส่บวงผสม
มาแล้ว
ผสมน้ำมีบ่เนี่ย
จด
เย็นผลยุยัง
เห็น เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแลงนำกันเด้อสุขุสุคน
ให้มันเย็น
อ่อมที่รักมื้อนี้
ยังมาเราจิบเอาคำเผาเลย
บ่มีผักพี่น้องเพราะว่าผัก
ป้อนหมูหน่อยป่ะ
ผักนางเลิศเฮาใส่กับหอยเรียบร้อยแล้ว อ่อมหอยบ่มีผักกินกับ
นั่งใช้รอยเดี๋ยวนี้
ไม่อยากไปไหนอ่ะ
อ้าว เอามือหนึ่งที่ ห้อนเปิดพัดลมพี่น้อง ยังดังเลยล่ะ
แม่เคยกินอยู่น้ำผัก แจ่วน้ำผักเลยลูก อยากจับอยู่
บุเรื่องกระสุนที่มาหาโบราณโทรศัพท์
เปลี่ยนมาได้ได้มันจะตก
เป็นบ่ได้ลูกยันโทรทัศน์ตก กินแล้วจังเบิ่ง
น้ำกินแล้วจังเบิ่ง
กินแล้วจังเบิ่งเทื่อเดียว
เรียนอยู่
เห็นบ่
กินกับคักคนใด
เด้อพี่น้องเด้อ
เด้อกินข้าวนอกกันเด้อพี่น้อง
ข้าวแลงนำกันเด้อแกงหอย
เจ้าน้ำผักกับน้ำปลา
หมูหน่อยใส่เต็มสุด
สุดกีฬาเราอะ
สุดกีฬาป้าคนสวยผากมาแต่ไทยพอ ลายสุดเตะของหมูหน่อย
งามเนาะ งามเนาะ มักทุดใจมันบอกดีนี่
อืม
ทุดใจแล้ววะ
มาเป็นตัก
จำก็ ง่ายๆเลยพี่น้องเอ้ยแซ่บ ไปได้มาใช้ก็ มาเนาะ
อยาก
ป่นมาเลย
อืม
มันพอไง
ใส่ขาวมันเด้อ
หัวก็ใส่ลายแท้
ไปน้ำนะลูก
อย่าตักหลายๆมันจะเหี่ยสะสม
ยังหอนๆเลยพี่น้อง
อืม
อืม ไหวเลี้ยงจะว่าขึ้นเลยไปจากฝาเนาะ
ขึ้นแบบ
หึ
คือกันแหละ
แม่ว่างเจ้
เดือนสี่ตัวเดือนห้า
ทางนี้จะเดินหาพ่อเอง มันคงไป
ลงไปเนาะลงไปย่างเอาพี่
อืม ทำไมเนี่ย
เรียกเขามาเบิ่งงัวซะ
สดมาที่มันเผ็ดมันลอย แช่กับอะไรเผ็ดกันไหมฮะ
ฮ้อน อย่าชดร้ายลูกนอน
ร้อยบ่กินแตะปาน
เหาะสด อยาก
หน่อย
พอจะมึงอยากไม่ไหวแล้ว
กินข้าวมาแต่นู่นชูมา บ่ายพี่น้องเอ้ยท่านที่อยู่บนไหนฮะ
บ่เอา ไปยุ่งเลย
อืม
ขนมเพิ่น
นี่
ฟัง
น้ำ น้ำมันเนี่ย
ขนมไผ่ มีร้อยนะ ได้มาใส่หรอก
ซื้อ
หน่อยได้กินขนมอีก
ซื้อขนมแซนด์วิชค่ะ
มีบ้างมาบนคุณ
ปากซอง มือไปบุญวันพ้นที่สันของปากซอง ผมค่าค่ะห่านเจ้ากะวันเมื่อค่ำก่อน ไปห้ามเพื่อให้กันมึง ไปกับค่ำเลยเขาเนี่ย ทำแมนทำแมนขาเขาแล้วหูแล้ว
เลย อืม
หูว่าเป็นยังไง
พวกเขาสั่ง
มันค่ำก่อนค่ะ มาหอดน้องเกียมลุงกายทางเขา
หืม
กายทางแหวนเลย
อ้าว คือไก่
สิไปไสเหรอ
ลงบ่ นะลง
บ่ได้ลงหน้าหน้ามันเหี่ยอยู่เลย
คอย
แม่ว่าจะสุดลาย
ให้แม่ตักให้เด้อเต่าไป
บ่แล้วแตกตักเอง
มันก็หาพระเพติดมาตรงนะ
นี่นี่แม่วะตรงพี่
เดออกคือย่าบอกนะเดออกให้มีส่งตัวเองจากสด เข้าใจ
เออ
<laughs> เด้อ
หมู
เอา
น้อยคือบ่กินป่าเอาบ่ป่า
นี่ว่าป่าลูก
หึนี่
ต้มปลา
ต้มป่า ก็ใหญ่
อย่าสดหลายยังวะ
เอาเด้อ
น่ะน่ะ
อืมไป
สดเอาสดเอา
ทั้งเบิ่งการ์ตูนก็
คันบ่เผ็ดก็บ่กินพี่น้องเอ้ย
มักอืม
แต่ว่าเผ็ดน้อยนึง ส่วนน้ำลายมันเผ็ดติ
เป็นสดลายสดจักหน่อย
น่ะ
ไปจะแค่มาคำบ่ ไปแล้วครับพี่ สามละล้านเป็นด่วนกัน
อืม
กินยำได้กระแซบยำนั่นพี่น้อง แกงหมกหอย ออมหมกหอย
เสียงอะไร ต้องไก่ก่อน
อืม
ปัดบาบรถแล่นมา
ขอบใจหลายๆพี่น้องสุขุสุคนที่ติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายด
มายากบ่ออก
ี